สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถสองเคยเลยครับทีมบางผู้แชบ ครับสวัสดีครับ
นู่นมึงเจาะไอ้หนึ่ง
ធំនោះ
อ๋อมันคุยถ้วยนี่รถย่อย
ឡើងឡើងគ្រូ
ลังครู
ไปลอง
ได้สระสระถนนประชาอาสาใช่ไหมนะ
มันชุดมันชู
បាទ
นี่
ទេទេ
อ๋อ
ที่เจ้าไปดำรงมันชุดมันชูได้วองเลย
นี่ อ่ะ อ่ะ ตอนแรกพามาดูรถก่อนครับผม นี่รถใหม่ครับ ออกงานไหนงานแรกนี่รถนี่ออกจากอู่ งานนี้นี่
งานสอง
เอางานสอง นี่ครับรถ รถเพิ่งออกจากอู่นะครับงานนี้งานสองนะครับงานแรกไม่ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ รถของดำรง เปลี่ยนเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ เก่าเขาใหม่เรานะครับเนี่ย คิดถึงหนังคิดถึงเราครับดำรงภาพยนตร์ เอ๊ะ หาหาหมู่บ้านเกือบไม่เจอ ถนนประชาอาสา ก็ เอาออกมาแล้วนะฮะ สำหรับรถ หน่วยของดำรงภาพยนตร์นะครับ ก็เกือบเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็น่าจะสมบูรณ์เหลือ ทำข้างหน้านิดๆหน่อยๆนะ ทำสีใหม่ ยังไม่ทำนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนแล้วก็ เพื่อนๆชาว YouTube นะ และชาวหนังกลางแปลง
ឡើងគ្រូសិន
วันนี้พาเพื่อนๆมาชม หน่วยหนังดำรงนะครับวันนี้ออกฉาย ที่บ้านถนนประชาอาสานะฮะ ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราชนะครับอำเภอห้วยราช ก็ มาวันนี้ทางดำรงมาวันนี้มาในงาน เรียกขวัญข้าว เรียกขวัญข้าวนะครับ เรียกขวัญข้าว ก็คือเอาแต่ละ แต่ละคนที่มีข้าวเปลือก ก็เอาข้าวมามาเรียกขวัญนะครับ แล้วก็ทาง ทางชาวบ้านก็ เอามารวมกันที่ศาลานี้ครับ ที่ศาลากลางหมู่บ้าน
ไปจำกี่โมงกี่ตื่น
พาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ
ตอนนี้คือโมนะ ตอนนี้คือ
ก็ตอนนี้ทาง ทางพ่อแม่พี่น้อง ของหมู่บ้านประชา หมู่บ้านถนนประชาอาสานะครับก็ได้เอา ข้าวเปลือกมา มารวมกันที่ศาลา บางส่วนแล้วนะฮะ อันนี้ก็ทาง ทีมงาน
มาจะแข่งเงินสเล็กทบนี่
ดำรงภาพยนตร์ ตอนนี้ก็ติดตั้ง โรงจอตู้อะไรลงเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้พี่แชม อ่ามาดำรงต้องมี
โอเคครับ
พี่แชมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้
ทรงผมใหม่เลยครับ
อันนี้โกนหรือตัด
กินเห็ด
อ๋อ skinhead กีตาร์ skinhead จ้ะ อ่ะ ในทางดำรงกับน้องบันลองเสียงให้ ไหนที่เสียง
จะลองครูไว้ครูสั้น
<laughs> มาชมนะครับชมกันไปเรื่อย อันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนะฮะ ก็พาชมนะครับ พาชมแบบโดยรวมนะฮะ อาจจะย้อนแสงสักหน่อยครับเพราะว่าตั้งอยู่ ทางทิศตะวันตก ย้อนแสงพอดี ชมบรรยากาศกันไปครับ ก็ไม่ได้ มา ถ่ายตอนติดตั้งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ตอนมาเมื่อกี้ก็หาทางมาไม่เจอนะครับ ก็บอกหมู่ชื่อหมู่บ้านผิดนะครับ ชื่อจริงๆก็ หมู่บ้านบ้านถนนประชาอาสานะครับ บ้านถนนประชาอาสา ก็มาถึงพอดี ไม่มีปัญหานะ ก็ตู้เบส ของดำรงได้ทำสีใหม่นะครับ ก็ดูสวยงาม ติดตั้งดูสวยงามนะครับ งานนี้ติดตั้ง ดูตะการตานะครับเต็มที่ สถานที่ไม่คับแคบนะครับสถานที่กว้างขวาง สถานที่กว้างขวางนะครับ ไฟกระพริบหน้าจอ ดีนะครับ ตัวด้านซ้ายด้านขวานะครับผม ทำสีใหม่ก็ดูใหม่นะครับทำสีใหม่ ใหม่เอี่ยม อันนี้ รถหัวรถก็ได้ เปลี่ยนเรียบร้อย เปลี่ยนเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่ลงสีนะ รีบเอามาใช้ก่อนนะครับ เรื่องสีว่าทีหลังครับให้ได้หัวมาขับ ขนอุปกรณ์ ก่อนนะครับ ก็ภาพโดยรวมนะครับ ก็ชมกันไป ตัวด้านซ้ายด้านขวา ข้างละแปดใบนะครับข้างละแปดใบ ข้างละแปดใบ เสียงกลางเสียงแหลมรวมกันก็ สามใบนะฮะ เป็นตู้เบสดอกคู่นะฮะตู้เบสดอกคู่ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ก็หนแอคคอร์ด สองตัวนะครับแล้วเซ็ก หัวจรวดก็ สิบสองสิบสองตัวสองตับสอง สองใบ เนยนี่
นี่มา
<laughs> เนยคลัง <laughs> เนยพักผ่อน <laughs> เป็นกาเตยเนาะ
มาเจียบสนอกีคงเจ้าภาพกิสนอตี
อ่า
ฝากฝากฝากไปเจ้าภาพว่าช่วงนี้ให้ช่วยผมก่อน
อืม
มันมันใช้จ่ายเลยเอาให้ช่างค่าซ่อมรถ
อ่า
ก็ต้องฝากบอกเจ้าภาพไว้มีงานก็ช่วยเมตตาก่อน
อืม ก็ติดต่อกันได้นะครับ มันขี่รถ ปรับสระกีถนนโอยโนถนนประชาสามัคคี <laughs> แต่ไม่นะถนนประชาอาสา เจ๊กิปรับมาอาสา ครับ ก็ชมกันแบบ คร่าวๆก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ